สวย
โอ้โหมีพลังขึ้นมาเลยอ่ะ
สวยสวยสวย
เฮ้ยอยู่หรือเปล่า
ไหนเลี้ยวไปไหน
โอเค
เออข้าอยู่
ฮ่าฮ่าฮ่า
เผลอออนนะเนี่ย
บ้านภาพมันหายไปครึ่ง
เออเขาก็เป็น
เยี่ยม
เป็นหาย
โอเค
เยี่ยมครับโอ้โหสุดยอด
เจอพี่บอยหน่อยโอ้ยเหี้ยไปไหนวะน่ะ ได้แล้วปลอดภัย อยากให้น้องอยู่ใกล้ใช่ไหมพี่ ได้ได้เดี๋ยวให้น้องอยู่ใกล้ ไม่ไม่ไม่อยู่ใกล้ จะอยู่ใกล้ไง
เดี๋ยวน้องก็หน้าแหก
ที่จงไม่โบ
ขอยืมพี่กบขอยืมยี่สิบนี่ได้มาเยอะมากเลย ได้มากี่ร้อยแล้วเนี่ย เยอะ
สองกว่าแล้วโอ้โหวันแรกได้ตังค์ด้วย ปกติเขาต้องไปสังเวยก่อนนะไม่ใช่ได้ตังค์นะ
อืมออกขวา
ตกน้
อยู่นาย่าเนี่ย
ไม่ตกน้ำ
อยู่บนก็บนบก
ที่ตีตรงเนี้ย
อยู่บนนะนี่นะบอย
ดีนะ เอ็มปวดข้อมือนะ
อยู่บนบก
ำไปได้เหรอโป
ได้
ได้
ก็เดินไปเนี่ยแล้วก็ตีได้ บนเนี่ยดินเนี่ย ถ้าเราไม่ดอกก็ตีได้ตีบนดินง่ายกว่าตีบนนี่อีก ตีบนดินน่ะ อยู่ตรงนั้น แล้วเดี๋ยวเราจับวางที่มันดีๆ จะหาที่มันดีๆกันดีดีดี ง่ายตีง่ายกว่านี่ตีไปเลยไม่ต้องกลัว
เยี่ยมครับ สวย อย่าลืมไปดูวงตัวเองใน YouTube เองนะครับ ครับอยากเห็นวงตัวเอง
บ้านกระจกกระจกแตกหมด ได้ เอาทีมด้านหน้า
ยังครับวันนี้เหมือนเตอร์ครับวันนี้ขอทำวิดีโอนะครับ โอ้ซ้าย
ตกน้
มันเป็นไรครับ อุปสรรคมัน
มันโหมัน ขาขาขาใต้นี่ หมุนเลี้ยว
ครับ
เนี่ย
หลังลูก โอ้ ข้ามครับ ข้ามแล้วครับ
เอาละสีสีเตี้ยละสีอ่อนละ
เอาละหัวแข็งแล้ว
เออโบแข็งละ
กินเหล้ากินเหล้าเนี่ยกินเหล้าเนี่ย
เหล้ามาแล้ว กินเบียร์
กินเบียร์ เอาละ สวย
ก็กว่าวะ
โดนหัวลุงนั่นน่ะ
เอาไปเลย ได้ไปแกแล้วนะ ได้ไปแก้มแล้วนะ
เฮ้ยไปดูหรือยังเนี่ยโฟคิงเนี่ยกบ
ฮะ
ไปดูโฟคิงยัง
ยังเลย ผมดูในในในอะไรนะ เว็บอ่ะ
เอาดูแล้ว
เออแต่มันเป็นตอนเป็นตอนที่เออไม่ใช่เป็นตอนเป็น
เออ อีกอะอีกกลัวอยู่
อันท้ายเนี่ยเนี่ย
เออ อีกก็กลัวอยู่
สวยงาม
เออ
ดูนะต้นไม้น้อย
น้อยข้างหน้าหรือน้อยไหนครับ
น้อยนู่นครับ
ลองขั้วดิขั้วดิขอขั้วดิ
ร้อยห้าสิบโหเพราะว่ามันมีค่าออย
ไม้ไหน ผมถามว่าต้นไม้ไหน
แม่งทุบหัวเลย
เล่าไหม ไม่ ผมต้องไหวเลยครับ
เออได้อะไร
ศักดิ์ศรีมัน
ช้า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 
ผมคือไทเกอร์วูดแห่งรุ่นฮ่องกงนะครับ
เฮ้ยโอ้โหไทเกอร์มาทำอย่างนั้นเลย
ดูดูดู
ไอ้ลูกเลยลูกเลย
นี่ผมยอมจ่ายหมดเลย
อาจารย์อาจารย์เล็งต้นไม้เลย
บอลเพื่อน
อะไรครับเนี่ย
เอาพี่นุ่นแล้วไร
เยี่ยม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 ลันไปละลันไปละ
ไปไป
ได้ครับ ไม่ รถเมา
ค่อยๆเคาะไป
สวยงาม ลูกยากครับ เยี่ยม อ่อนละ
ตัวพีนี่ก็พอแล้ว ตัวพีนี่ก็พอแล้ว ตัวพีก็พอแล้ว
โอเคครับลองดูครับ
พี ทุกทีพีนี่เราตีได้นู่นไกลมาก
เดี๋ยวกิ้งกิ้ง
ไม่ถึงร้อยร้อยนู่น อ่ะพี่อ่ะ
ตีไม่ตีไม่ตีไม่
เนี่ย
เซ็งชิบหายเลยทีนี้เสร็จสอบดี
สบายอยู่แล้วตัวพีก็ถึงแล้ว
อุตส่าห์มาสองมานี่ครับ สามสามมานี่ เอออะไรกันวะเนี่ย
กินกินเรียบอ่า อะไรอะไร
โปตุยครับ
สวย
อืม
ใช่
ยังมาตีงาม
โอ้สวิงเทพครับ
โอ้โหโดปุ่นเว้ย
เจ้า ไปนะ เย็นกิ้วๆแล้ว เลิกงานเข้ามา สองออนแน่นอนเนาะ
แน่นอน
อันนี้ก็ใส่ย่อยแล้วนี่นะ
ไม่ธรรมดา อุปสรรคทุกหลุมจะต้องมีน้ำอะครับ
เยอะมาก
สวยครับ
โอ้ ตรงดิ่งเลย
โดม
ครับ หลุมสองพาสาม
สองกำลงบน หยอกเขาใช่ไหมเห็นแล้ว หวานอ่อนแล้วบ่เฮ้ย สวยงาม
ซ้าย
ด้
โอ้บนซ้ายหน่อย
มาถึงดึกแล้ว ลงจากหม้อ
อีดีกดดันคนต่อเลยอ่ะ
โอ้
เล็กเล็กห้าคนร้องหายเหรอ
เออ
ครับ
เดี๋ยวออกขอ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ลองไปไว้ไหน
ครับหรือว่าหายไหน
เออ หายเถอะเนี่ย
ถ้าเอาลืมปั๊มไว้เดี๋ยวเขาเป็นฟ้าครับ สวยงาม
สวยงามละนี่นะ
วันออน
อ๋อแล้วครับโอ้ทะลุไหนครับ
โอ้ทะลุ
ฮัลโหลฮัลโหล
ทะลุ พลัง
เปิดออนหมดตัวลงน้ำเดียว
งานงอกละ
ออนมาก ตรงอยู่สี่เนินท่านเหรอ
ครับ
ถึง
ออนก้านี่
ออนเลย
เออแน่นอนนะนี่
จริงเหรอ
เออ
มายิงจุดย้อนถึงจะออนอ่ะ
เบี้ยวเบี้ยวไปหน่อยเบี้ยวไปทางซ้าย
ตาดีเนาะ นี่ซื้อเร็วถึงก้อนละ
ตาดีเนาะ
ตาม เพราะว่าเหมาะมูฮะ
ผมว่านะเฮ้ย
เอ้าจะซื้อเร็วนะแต่ดูที่ประหารนะให้ออนเร็วไอ้
นู่นเอา
เออวิ่งหาทงนะ
ตกออกข้างวิ่งเข้าไป งาม
ผมเบอร์ท่านลูก
โอ้ออกซ้าย
โอ้ออกซ้ายครับไหนซ้ายหนักอะซ้ายก่อนนี่
ใช่ครับ
แน่
แต่น่าจะอยู่แถวบัดซ้ายกับพ้น
เนี่ยถ้าถ้าเด็กสั้นเนี่ยชอบยึดหัวเดียว แมป
อืม
กิฟมานี่
กิบแล้วกิบแล้ว
ขออนุญาตนะคะ
ขวา ไปซ้าย ซ้ายซ้ายอยู่นี่ซ้าย
สี่ สี่
ผมอยากเล่นให้มัน
ห้าใช่ไหม
ห้า
สี่
สี่ออนก็หก
ออนหกค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
หกใช่ไหมเออ
แค่หกเนี่ย
โล โอเคครับ
อย่าไป
แล้วก็มันเป็นหลิงเพราะนั้นมันต้องมีแรงส่ง
เอ้ย
ลงเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ลงนะขึ้นนะ
อันนี้ขึ้นเหรอ
คนกากับติ๊กต็อก
อาจารย์พัดเลย
แปด
มา
ลูกเล่างามบ่เอ๊ะ
ดีดีจันทิมไปทางซ้ายดีกว่าดี
มาตีกัน
เบาเบา
แรงๆหน่อย
เท้านี้ได้ดิ
ไม่ได้
ไม่ได้อาจารย์
จานไม่สนุกเกอร์กัน
กี่กี่พันแล้ว
อะไรนะครับ
กี่พันแล้ว
ตอนแรก
ไม่ใช่หมายถึงว่า
พี่ออนพี่ออน
ออน
สี่ออนหนึ่งพัดไปแล้ว
หนึ่งพัด
ค่าประสบการณ์การ
เยี่ยมพี่กบเยี่ยม ลงว่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
ไปซุปเปอร์หมดเยอะ
เออ
ใช่ถูกต้อง
เคยไปครับ
ดูดิพูดถึงซุปเปอร์ปุ๊บพี่บอยอย่างนี้เลยดูดิ
ไปก็ไม่ได้ทำไมยังอยู่ก็ไม่ยอมเข้า
อะไรเนี่ย
ด้านซ้ายนะ
ตัวไม่ใช่เคยไป
คิดไปไกลแล้วเตะเก็บเสือกูเพี้ยเลยโอ้โหกลับบ้านอะไรวะ
เป็นเป็นทางลง
ได้ละ
รู้งี้ผมตีตั้งนานแล้วบอกตั้งนานแรกเลย
วิดีโอ
เสียพนันยังน้อยกว่าค่ายาต้าน เอส ไอ วี
เบาไป
อุ้ยหลายๆ
ลูกนี้ไม่พัด
หกละ
โอ้ยโอ้ยให้เยอะเลย
เขียวเขียวแก่
ตัดหางเนี่ย
เยี่ยมไป
โอ้ย
เยอะเหรอ
โบกี้บ่ฮะ
ยิปซี่ใช่ไหมครับ
อาจารย์เลยเดี๋ยวให้พี่เอกก่อน
ตั้งไว้ก่อนก็ได้
เฮ้ย
อะไรวะ
ซ้ายในหลุม
เฮ้ย
สี่ออนแล้วนะสามออนเนาะ
สามออนเนี่ย
อ่ะโอเค
ประมาณหน้าเท้าใช่ไหมครับ
ครับผม
เพราะมันไกล
หกครั้งฮะหกครั้งเป็นอะไร double เท่ากัน
ตะกี้เจ้าแห้งเหมือนเดิมเบา
เป็นเป็นบางอารมณ์
ยัดตังค์เยอะๆดูจะลน
เงินอันนี้เป็นของทุกคนนะ
ดูหน่อยวะ
ตอนนี้ผมก็โดนแดด
ครึ่งหนึ่ง
ใช่แกงหนูนี่หว่า
เออ แต่แต่ผมต่อให้บอยหนึ่งไง
นี่มานี่
อ้าวไม่รู้
ต่อครึ่งต่อครึ่งมานี่
ผมว่าอยู่
นี่
พี่กดเท่าไหร่หกใช่ไหม